โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันในเกมใหม่นะครับที่เราก็จะมาทำการทำเป็น episode อีกเช่นเคยนะครับเกมมันก็คือ Anime Adventure นั่นเองแต่เริ่มต้นก่อนเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาใส่โค้ดกันก่อนเลยแล้วกันไปกัน โอเคครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับอยากที่จะดูโค้ดก็สามารถไปหาดูตาม YouTube ได้เลยนะครับก็คือว่าผมนะครับก็ได้ไปดูมาจากใน YouTube นั่นแหละประมาณนั้นนะครับโอเคและหลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำการสุ่มกันก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าตรงตู้สุ่มกันเลยแต่ก่อนอื่นมาดูรอบๆก่อนมีตัวจาก Death Note มีไซกาอาระนะครับมีดาบโยรุมีโคโค่นะฮะมีอุราฮาระตรงนั้นแล้วก็มีดาบอะไรสักอย่างนี่ฮะมีดาบเรนโกคุนะครับแล้วก็จะมีเอ่อพัดมาดาระแล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าอาจารย์คาคาชิเนี่ยเวลาเขาอ่านอาจือเนี่ยเขาแบบในหนังสือมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเราก็จะมาอ่านกันนะฮะนี่นะฮะอันนี้คือทั้งหมดของหนังสืออาจือที่คาคาชิชอบอ่านนะครับเป็นรูปอีโมจิแบบหน้าแบบกลางๆอ่ะประมาณนั้นนะครับอันนี้คือทุกสิ่งของการที่คาคาชิมานั่งอ่านนะก็คือไอ้รูปหน้านี้แหละนั่นแหละอาจือสวรรค์ที่จิรายะเป็นคนเขียนนี่นะฮะแล้วเราจะมาสุ่มกันเลยนะผมขออนุญาตกดสุ่มไปสิบทีเลยนะนี่นะฮะโอ้ยได้อิโนสุเกะมาหนึ่งตัวเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็เอ้ยอิโนสุเกะไม่ต้องออกเยอะก็ได้นะอยากได้ดีโอหรือว่าเรนโกคุอะไรแบบนั้นนะฮะแล้วก็จากที่ดูนะครับก็อย่างที่เห็นเลยแห้วนะฮะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนี่นะฮะก็ได้เป็นอิโนสุเกะมานะครับมันจะดีหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่นะฮะเราก็ได้ทำการเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในเอ่อเรียกว่าอะไรอะผมจะใช้คำว่าแบบเป็น อี พี อะแบบเป็นเอ่อซีรีส์ของ Anime Adventure นะครับเราจะรอดหรือไม่รอดนะฮะก็นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับในเอ่อซีรีส์ของเจ้า Anime Adventure นะฮะที่ผมจะได้มาทำการเอาให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะครับนี่ฮะก็ตอนนี้นะครับจัดทีมที่เรามีไปก่อนเลยเราจะใช้เป็นอิโนสุเกะหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เออผมจะเอาเป็นนารูโตะไปนะแล้วก็เอาอะไรไปอีกดีซากุระนะไอตัวนี้เป็นตัว buff นั่นเองนะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับเรานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาโซโลหรือ Nazuko ไปดิผมเอา Nazuko ไปแล้วกันประมาณนั้นนะครับก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านี่นะครับเราทำการเข้าไปกันเลยนี่นะครับก็เออเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะรอดหรือเปล่าใน เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ในซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์ของ Anime Adventure นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ เริ่มจากที่เราก็ เข้าด่านกันก่อนนะฮะ ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องเข้าด่านก่อนนะฮะ นี่นะครับ ก็เราจะทำการเข้าไปในด่านของดราก้อนบอลนะครับ ไปกันที่ดาวนาเมกนะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับด่านนี้นะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าด่านแรกมันอาจจะแบบไม่ได้ยากอะไรมากนะฮะ อาจจะแบบยัง easy easy อยู่นะฮะ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเข้าไปกันด้วยทีมนี้เลยนะครับ ไม่ต้องให้มีคนไปด้วยเยอะก็ได้นะ เพราะว่าก็น่าจะไม่ใช่ด่านอะไรที่ยากมาก แต่ถ้ายากแล้วเราไม่ผ่านจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาคนช่วยอีกทีนึงแล้วกันนะ ประมาณนั้นครับผม ก็ตัวมาแล้วยังไม่ได้วางอะไรเลย โอเค เราเริ่มจากอิโนสุเกะนะฮะ เราเริ่มจากการวางในส่วนของตัวไอ้เจ้าอิโนสุเกะหมูป่าของเราไปก่อนเลยนะฮะ จุดในฟัน เฮ้ย เท่อยู่นะ ค่อนข้างเท่อยู่นะฮะ สำหรับ skill ของฮาชิบิระอิโนสุเกะของเรานะฮะ ดังนั้นนะครับ ก็แน่นอนครับว่าน่าจะได้ใช้นะครับ ตัวละครตัวนี้ เพราะว่ามันดูเป็นตัวละครที่ดูใช้ได้และน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ตีเป็นโคน เอ โอ อี ด้วยนะ เสียแค่อย่างเดียวคือวงมันเล็กไปหน่อย damage ถือว่าใช้ได้เลยนะในมุมมองของผมนะครับ ในส่วนของแบบตัวแบบต้นเกมอะไรแบบนั้นนะฮะ อ้าว เอ็งไม่ตีอะ อะไรเนี่ย หมูป่าอะคาเดมี่ของเรา นี่ฮะ ไม่ยอมตีเฉยเลย เราเอา Nazuko วางแล้วกันนะ นี่ฮะ วางให้ Nazuko จังตีไป ชึบชึบ ข่วนไปนิดนึงแบบเบาๆนะฮะ โอเค อิโนสุเกะนะครับ ทำการอัปเกรดไป เอ้ย ขึ้นมาเป็น สี่สิบ กว่าเลยเหรอ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะผมว่า คือผมก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะฮะ ก็จะยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับก็ทำการฟันไป เราเอานารุโตะมาวางหน่อยแล้วกันนะฮะ นินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะนะฮะ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมว่านารุโตะมัน วงมันแบบไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่อ่ะ ผมวางเป็นนี่นะฮะ อสูรนะฮะ จากหน่วยพิฆาตอสูรนะฮะ คามาโดะ Nazuko นะฮะ ทำการวางลงไปสักหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับน้อง Nazuko นะ นี่นะฮะ ก็เราให้อิโนสุเกะนะครับ ตีไปแบบยาวๆได้เลยนะ สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะ ผมจะเปิดเลือดของมอนดูสักหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเผื่อแบบเราเจอแบบตัวอะไรเลือดเยอะๆ เราจะได้แบบวางแผนในการรับมือ monster ได้นั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ ก็อิโนสุเกะทำการโจมตีไปเลย นี่ฮะ โดดฟันโดดฟันเนี่ยคือฟันทีหายหมดนะอิโนสุเกะตอนนี้ เพราะว่าก็มันจะเป็นเพิ่งด่านแรกอะจะเอาอะไรกับมอนเยอะมาก ประมาณนั้นนะฮะ ก็ดังนั้นนะครับ ตอนนี้อิโนสุเกะก็สามารถรับมือ monster ได้แบบชิลจัดๆเลยนะฮะ จึ๊บประมาณนั้น นี่ฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากช่วยกันทำการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของผมคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะๆนะครับ ผมจะทำเป็นคลิปของไอ้เจ้าเกมนี้เพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Anime Adventure นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ นี่นะครับสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นตัวละครจากดาบพิฆาตอสูรล้วนๆเลยนะ ที่ผมวางลงไปตอนนี้เนี่ย นี่นะฮะ ก็อิโนสุเกะนะครับ สามารถทำการโจมตีได้ แล้วอัพขั้นต่อไปเราจะสามารถเห็น skill ใหม่ของอิโนสุเกะหมูป่าอะคาเดมี่ของเราได้แล้วนะฮะ นั่นก็คือ skill ที่มีชื่อว่า Beast Spin นะฮะ ถ้าแปลง่ายๆคือสัตว์ป่าหมุนนะอะไรประมาณนั้น Beast Spin นะฮะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า Beast Spin ของอิโนสุเกะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ เฮ้ย พลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ แต่วงยังเท่าเดิมอยู่นะครับ มามาดู skill กัน เฮ้ย เท่อยู่นะ เท่อยู่ ถือว่าเท่อยู่นะครับ เพราะว่าแบบ คือ แบบไอตัวของอิโนสุเกะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบมี skill อะไรประมาณนี้อยู่แล้วแหละ มันคงไม่ได้แบบระเบิดเรียกซูซาโนะโอะอะไรแบบนั้นอยู่แล้วไง มี skill เท่านี้ผมรู้สึกว่ามันถือว่าสวยนะ แล้วก็ก็เท่แล้วนะสำหรับตัวของอิโนสุเกะเขานะฮะ ประมาณนั้นครับผม นี่ฮะ ก็สำหรับ Nazuko นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปข่วนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เข้าสู่ร่างอสูรนะฮะ
นี่นะครับผมก็จะสามารถใช้สองตัวนี้นะครับในการรับมือมอนในช่วงต้นๆได้ก่อนนะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับ ก็เป็น Nazuko กับอิโนสุเกะนะครับสองตัวนี้รู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ อิโนสุเกะเป็นตัวละครระดับที่เรียกว่าเป็นระดับอะไรอะระดับสีม่วงอะไม่แน่ใจมันเรียก epic หรืออะไรนะ คือผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเกมนี้มันจะใช้ในส่วนของพวก เออเรียกว่าอะไรอะผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันใช้ระดับเป็นยังไงนะแบบ epic หรือว่าเป็นสามดาวสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่อิโนสุเกะก็เป็นตัวละครระดับไอ้สีม่วงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับจำไม่ได้ว่ามันเป็นชื่อระดับไหนตอนนี้ Nazuko ใช้ร่างอสูรแล้วนะครับนี่ฮะมนต์อสูรโลหิตนะฮะค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะครับแล้วอิโนสุเกะก็แบบหมุนติ้วๆไปนะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับ skill ของสองตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะ เออพอถึง wave หลังๆเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาคือมันจะมีบอสนะแล้วพอไอ้พวกตัวบอสมันออกมาปุ๊บนะครับเราก็จะต้องทำการแบบเรียกว่าอะไรคือมันก็จะไม่ใช่บอสที่แบบตีทีเดียวตายอะไรอย่างนั้นนะครับคือ สมมติอย่างอิโนสุเกะเราตอนนี้ตีแบบสมมติร้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ไอ้เจ้าบอสเนี่ยมันก็จะมีเลือดแบบเป็นหลักพันอะอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นเราก็จะต้องดูให้ดีนะครับเพื่อแบบคำนวณเลือดบอสด้วยแบบเราจะต้อง ไปวางตรงไหนนะครับเราจะจบตรงไหนอะไรแบบนั้นนะครับเราก็ต้อง ดูให้ดีนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถคำนวณได้ถูกต้องนะฮะเราจะได้ชนะด่านพวกนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ในส่วนของอิโนสุเกะก็สามารถทำการ เออโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีเป็นโคเนลอีคือตัวไหนเข้าโคนมาตอนนี้คืออิโนสกิอิโนสเกะแทบจะตีตายหมดนั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่ผมรู้สึกว่าดูเท่แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยนะสำหรับหมูป่าของเรานะฮะอิโนสเกะตัวนี้เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นครับในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ผมรู้สึกว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่า เออเอามาใช้มันก็ดูดีนะ มันดูแบบใช้ได้เลยนะตัวละครตัวนี้เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ก็ wave complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ เออตอนนี้เนี่ยผมยังเพิ่งใส่มานะครับ ในส่วนของอันนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้สุ่มอะไรเยอะมากนะครับ ดังนั้นก็ตอนนี้นะครับผมก็จะยัง เออเรียกว่าอะไรอ่ะ มีตัวละครอย่างแบบระดับ epic เป็นอิโนสเกะแค่ตัวเดียวนะฮะ ตัวอื่นๆก็ยังไม่ค่อยมีนะฮะ แล้วก็ เออต่อไปเนี่ย เท่าที่ผมรู้นะ epic ที่ควรหาก็คือมันชื่ออะไรนะโจทาโร่ปะ ไอ หรือว่าผมผมไม่ได้ไม่ได้ดูโจโจ้ไงก็เลย ไม่รู้จักตัวละครพวกนี้นะครับ ดูแต่พวกการ์ตูนเรื่องอื่นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม นี่นะฮะอิโนสเกะก็สามารถทำการฟันได้แบบค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ แล้วก็มีท่าที่ดูดีนะฮะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวละครของในเกมนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาทำเอฟเฟกต์ออกมาสวยงามนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกของการเล่น map นี้กันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ เออวางในส่วนของซากุระลงมานะครับ คือซากุระเป็นตัว buff เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครนะครับที่อยู่ในวงของซากุระนะฮะตีแบบแรงขึ้นนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้น้อยเลยนะ มันถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบสมมติเอ่อตีร้อยหนึ่งมันก็ตีเป็นร้อยสิบอย่างเงี้ย มันก็เรียกได้ว่านะครับ ก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบน้อยมากนะฮะ ถือว่าแนะนำนะครับ คุ้มนะฮะ ในส่วนของด่านแรกๆเนี่ย การเอาซากุระมาใช้นะฮะ นี่นะฮะ เนซึโกะก็สามารถใช้มนต์อสูรโลหิตได้ที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะ แล้วก็เนซึโกะมันจะมีติดอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันติดอะไร ไม่รู้ว่าแบบเลือดไหลหรือมันคืออะไรนะฮะ มันจะเป็นคล้ายๆหมอกสีชมพูชมพูนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ สำหรับการโจมตีของเนซึโกะเป็นวงเออ Circle เอ โอ อี ด้วยนะครับ สวยงามมาก ประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะ ส่วนตัวของอิโนสุเกะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าการที่จะเอาตัวละครตัวนี้มาใช้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอาจจะใช้ได้แค่ต้นเกมนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าคิดว่ามันอาจจะใช้ได้แค่ต้นเกมนะ เพราะว่า เออ หลังๆอ่ะ มันอาจจะแบบ ผมรู้สึกว่าค่าอัพมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะ กับ เอ่อ ความแบบเก่งของมันเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ผมก็ความเห็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็บอสก็ออกมาแล้วนะฮะ เอ่อ เลือดมันอยู่ที่พันกว่านะฮะ ตอนนี้ก็เรียกว่า easy นะฮะ ไม่ได้ยากมากอะไรเลยนะฮะ สำหรับการตีบอสตัวนี้นะครับ ก็ เลือดเก้าร้อยกว่านะครับ ก็ยังชิลอยู่นะ ยังไม่ได้ถือว่าตึงมากนะครับ สำหรับบอสตัวแรกตัวนี้นะฮะ เป็นบอสตัวแรกของด่านดาวนาเมกเลยนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็นะครับ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็แนะนำว่ามาลองเล่นกันก็ดีนะฮะ คือตัวตัวของเกมนี้เนี่ยมันเรียกว่าสนุกนะ แต่ว่าเออมีข้อเสียอยู่แค่อย่างเดียวในมุมมองของผมนะครับ นั่นก็คือเกมมันเกลือนั่นเองนะครับ คือเกลือแบบเกลือจริงๆนะในจากที่ผมสุ่มมาใน ไอ ดี อื่นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ ก็เออจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ เออเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป เอ เอฟ เค นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกทีนะครับ ตอนที่เดี๋ยวเออถ้าเกิดว่ามีตัวละครดีๆเข้าตู้นะผมก็จะมาทำการสุ่มนะฮะ ด้วยเพชรที่มีอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็เออคือมันจะเป็นแบบตู้เนี้ย ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยจะแบบ เออโหดมากเท่าไหร่นะในมุมมองของผมนะครับ ดังนั้นนะครับก็ไปเลย เราก็จะรอไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมานะฮะ โอเค ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่นี่นะฮะ ผมได้ทำการมาในส่วนของจุดตรงนี้แล้วนะครับ ที่เราจะมาทำการนะฮะ นี่เลยไปสุ่มกันนะฮะ ตู้กาชาตอนนี้ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรเลยนะ ไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ ในส่วนของกาชาตอนนี้นะครับ นั่นก็คือมี Sanji ที่เป็นตัวละครระดับ อาร์ ที่ดีนะครับ มีโอเวอร์ฮอลระดับ เอ่อ เรียกว่า อาร์ เอส อาร์ ที่ดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเพนด้วยนะครับ นี่นะเราได้โอเวอร์ฮอลมานะครับ แล้วก็เป็น Sanji โจทาโร่นะฮะ นี่นะได้ Sanji มารัวๆกับทันจิโร่นะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างเกลือนะครับในการสุ่มครั้งนี้นะ เพราะว่าตัวละครระดับ epic อย่างโอเวอร์ฮอลออกมาอย่างเดียวนะครับ ไม่มีตัวของเพนเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งเพนก็เป็นตัวละครที่ดีนะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ